สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการนำทุกสูตรมาทวนให้ทุกๆท่านได้รับชมกันอีกงวดหนึ่งครับ สำหรับรัฐบาลไทยเรางวดประจำวันที่หนึ่งธันวาครับ สำหรับคนที่ถามหาสูตร เลขเด่นสี่สูตรนี่ครับ คลิปนี้ก็จะเอามาให้ท่านได้รับชมกัน สูตรนี้ งวดที่แล้วหลุดครับ ที่ผมผมให้เด่นสี่ กับศูนย์รองสองกับหกมันมาตัวรองคือเลขสองออกสองสองหนึ่ง งวดนี้เพิ่งหลุดเป็นงวดแรกครับหลังจากที่มันเข้ามาเก้างวดติดงวดที่สิบมันหลุด แต่ว่าตัวเลขที่อยู่ตรงนี้ มันก็มีครับ อย่างสูตรที่หนึ่งก็มีทั้ง สองสองสี่อย่างเงี้ย แล้วเลข แถวข้างๆแบบเนี้ย มันก็มาทีละตัวสองตัวอย่างตรงนี้ก็มาหนึ่ง ตรงนี้มาสองอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็มาสอง ตรงนี้ก็เลขสามก็อยู่หลักสิบล่างไป เลขมันจะกระจายกันอยู่ครับ แต่ถ้าเราบวกออกมาแล้วเนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ตัวเลข อย่างตรงนี้มีสามตรงนี้อันนี้แปดก็อยู่อยู่ข้างล่างก็มาอยู่ตรงนี้ สองก็มาบน สูตรที่สามเนี่ยครับส่วนสูตรที่สี่ก็ได้ศูนย์สองสอง เลขมันออกอะไรครับสองสองหนึ่งฉะนั้นพอบวกกันลงมา มันก็จะมีเลขที่ชนกันคือเลขสี่กับเลขศูนย์ที่มันชนกันเยอะที่สุด งวดที่แล้วมันออกไปที่สองสองหนึ่งสามแปด ก็ ตัวรองก็คือเลขสองตัวเดียวครับ แต่แถวข้างๆแบบนี้ ให้ท่านสังเกตดูดีๆครับสี่สูตรนี้ ความจริงมันก็มาอยู่ครับ แต่เราจะคัดเอาเฉพาะตัวที่มันเด่น งวดที่แล้วตัวเด่นมันหลุดอันนี้คืองวดใหม่ครับ เลขสี่สูตร ก็เลขเด่นสูตรก็จะมีสี่มีสองมีแปดครับที่มันชนกันเยอะที่สุด ก็จะมีรองหกตัวเดียว ถ้าท่านดูให้ท่านดูแถวตรงนี้เลยครับเนี่ย เพราะเลขมันบวกออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ สามแถวเนี่ย จะเป็นตัวเด่นเลยครับนี่ สามแถว นี่ครับ ถ้าดูท่านก็ดูแถวนี้ไปด้วย เลขตรงไหนที่ท่านชอบท่านก็ลองจับ ไอ้แถวตรงนี้ดูเห็นไหมครับตรงนี้มันก็มาสองสอง ตรงนี้มันก็มาแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับสี่สูตร ชนกันแล้วก็จะได้ตัวเด่น งวดหนึ่งธันวาสูตรนี้ได้สี่สองแปดครับเด่น สามตัวนี้ ลองหก ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ สำหรับรัฐบาลไทยเรา ต่อไปครับ สูตรนี้ สูตรนี้งวดที่แล้วที่ผมจับให้มันเข้าไปที่สองหนึ่งสูตรนี้ก็คำนวณต่อเนื่องครับแต่ว่าบางครั้งเราก็ไม่ได้ลง เราจะลงไอ้เลขตัวหลักซะมากกว่า มันก็มีเข้ามั่งหลุดมั่งครับเลขที่ผมจับไว้ให้พอนี้พอเรา คำนวณออกมาจะได้เลขสองตัวสองตัวก็จะได้หกตัวอย่างงวดแรกนี่มันเก้าหกสองก็เข้าไปที่เก้าหกสอง งวดถัดมานี่มันมันหลุดครับ ที่มันผมให้สี่มานั่นแหละ มันไปออกเบิ้ลออกศูนย์สี่สี่ ก็เข้าไปที่เลขสี่แล้วงวดถัดมา เลขสี่สูตรผมให้เลขสี่กับศูนย์มันไม่มาครับแต่สูตรนี้มันมา เข้าไปที่สองหนึ่งหนึ่งสอง ก็สามมาอยู่ข้างล่าง ในหกตัวนี้มันก็จะมี เลขล่างอยู่ด้วยครับตัวหนึ่ง อันนี้คืองวดใหม่ครับ ก็จะได้แบบนี้ เลขหกตัวนี้ก็ยังมีตรงกันกับ สี่สูตรชนกันก็จะมีตัวนี้ครับ มีเลขสอง กับเลขแปด นี่ครับ ก็ได้สองกับแปดมา ต่อไปครับ สูตรนี้ก็ เลขหกตัวนี่ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เนี่ยยังไม่พลาดเลยครับงวดที่แล้วก็เข้าที่สองหนึ่ง งวดนี้ ได้เจ็ดแปดหนึ่งสองห้าหกก็ ตรงกับ ชนสี่สูตรก็มีเลขสองกับเลขแปดนี่แหละครับ ที่ชนกัน ตรงนี้ถือว่าเดินดีเหมือนกันครับ รัฐบาลไทยเรานี้ ก็แคปหน้าจอไว้ครับ แล้วก็ ชุด สองตัวสูตรนี้ที่ลงไป อันนี้งวดนี้มีเจ็ดกับสี่ จับคู่ได้แบบนี้งวดที่แล้วจับคู่ก็ได้สองหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็สี่สี่อันนี้ศูนย์ศูนย์ นี่ครับ ห้าเก้า มาล่าง อะไรกันนี้มาบน เลขฝั่งนี้จะมาจับคู่กับฝั่งนี้ครับ เนี่ย สูตรนี้ วันนี้ก็ได้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ สี่สี่สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดสามจับคู่กันแล้ว สำหรับสูตรนี้ สูตรนี้ก็จะมาตรงกับไอ้ปลาตะเพียนครับ นี่ ให้ท่านดูปลาตะเพียนด้วยครับ งวดที่แล้วปลาตะเพียนนี่เข้า สามแปดแล้วก็สองหนึ่งในเลขหกตัวเนี่ย เลขหกตัวจะมี สองตัวบนกับสองตัวล่างอยู่แต่ผมจับคู่ให้มันไม่เข้า ก็เด่นไปที่สามแปดก็เข้าไปที่สามแปดล่าง ตัวเด่นมาทุกงวดครับสำหรับปลาตะเพียนสูตรนี้ ให้ท่านวิ่ง วิ่งได้ครับ นี่ผมจะให้ดู งวดที่ผ่านมาตลอด เลขวิ่ง เห็นไหมให้สองกับเจ็ด มาทั้งเจ็ดทั้งสอง อันนี้หก ก็มาศูนย์หก อันนี้สองกับเจ็ดอันนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างครับ อันนี้ห้าศูนย์ ก็มาทั้งบนทั้งล่างเหมือนกัน หนึ่งหก ก็มาหกบน เก้ากับสี่ก็ออกไปที่สี่สี่ เลขวิ่ง เข้าทุกงวดครับสำหรับปลาตะเพียน งวดนี้เลขเด่นให้เจ็ดกับสองครับ ตรงนี้ก็มีเจ็ดกับสอง ในหกตัวเนี่ยถ้ามันมาแบบนี้แบบเดิมเนี่ยมันก็จะมีทั้งบนทั้งล่างครับ ปลาตะเพียนในนี้ จะมี หลักสิบล่างอยู่ตัวหนึ่ง ทุกงวดครับหกตัวเนี่ยบางครั้งก็มาคู่กัน เลขล่าง แล้วหลักสิบล่าง สูตรนี้ให้หกเจ็ดศูนย์ ก็ตรงนี้มันก็มีหกกับเจ็ดครับเนี่ย มีหกกับเจ็ด แล้วชนสี่สูตรก็มีสองกับแปด นี่ครับ ท่านก็ลองเอาไปจับคู่ดู สำหรับสูตรปลาตะเพียนสูตรนี้ มันหลุดแค่งวด งวดนี้งวดเดียวครับ หลุดงวดนี้ ปลาตะเพียนเข้ามาทุกงวดครับหลุดแค่งวดเดียวครับ พอมันหลุดงวดหนึ่ง มันเข้างวดนี้งวดที่ผ่านมาที่ออกสองสองหนึ่ง ปลาตะเพียนถ้าหลุดไปงวดหนึ่งแล้วมันจะเข้าต่อเนื่องครับ ผมเตือนท่านไว้ก่อนว่าท่านอย่า ชะล่าใจกับ งวดนี้ เพราะว่า เหมือนกับสูตรนี้ มันหลุดไปงวดหนึ่งแล้วมันจะเข้าเพราะมันเข้ามาเก้างวดติดงวดที่สิบมันหลุด แต่งวดนี้ ไม่หลุดครับเชื่อผม มันได้สี่สองแปดตรงนี้มีอะไรครับมีสองกับแปด ในนี้ต้องมีสองตัวบนอยู่ไม่แน่อาจจะมาสามตัวบนก็ได้ สำหรับปลาตะเพียน เลขเด่นของเขาคือเจ็ดกับสอง สำหรับสูตรปลาตะเพียนสูตรนี้ นี่ครับ เลข สี่สูตรชนแล้ว ก็จะมีสี่สองแปดรองหก ก็คลิปนี้ก็ นำทุกสูตรมาสรุปให้ทุกท่านได้รับชมกัน หมดทุกสูตรครับ ก็ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ ขอบคุณครับ